สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนทำเอ่อ แบบอะไรนะ ที่เขาฮิตกันใน TikTok แบบ mix อีโมจิรวมอีโมจิด้วยกันเออจะกลายเป็นอีโมจิเศร้าอีโมจิน้ำตาอะไรประมาณเนี้ยเออทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาสอนอ่ะแบบแรกนะคะ ให้ทุกคนเข้า Google นะคะ เดี๋ยววงไว้ให้เนาะ กดไปนะคะ แล้วก็อืมอันนี้หนูกดนะคะ แล้วก็พิมพ์แบบนี้นะคะ นี่พิมพ์แบบนี้เลยนะคะคำแรกเดี๋ยวหนูจะชี้ไว้ให้นะคะ นี่แล้วก็กดตรงนี้นะคะ กดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวหนูชี้ไว้ให้ กดเข้าไปนะคะ จากนั้นก็รอนะคะ กดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวหนูชี้ไว้ให้
ตัวล่องหนสามารถมาหันไรแล้ว
นี่ทุกคน ใครที่ยังทำไม่เป็นแบบนี้ก็เออไปลองทำกันดูนะคะ นี่
มันแห้ง
นี่ทุกคน
ทุกอย่าง
นี่เราก็สามารถ mix emoji ด้วยกันได้นะคะ ใครอยากได้ emoji อันไหนบอกมานะคะ โอเค โอเคนะคะ ใครอยากได้ emoji อันไหนก็บอกมาด้วยนะคะ นี่เราก็สามารถเลือก emoji ได้ตามใจชอบเลยนะคะ นี่แล้วก็แบบ เออ นั่นแหละ ก็ไปค้นหากันมาดู ถ้าใครยังเขียนในสมุดหรืออะไรไม่ทันอ่ะ ก็ให้ stop คลิปไว้นะคะ เออ นั่นแหละ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ bye bye โอ๊ย
แรง